เรียกว่าพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้มีอำนาจแค่องค์เดียว บรรดาขุนนางเนี่ยเขาก็มีกำลังไพร่พลของเขา มีขุนนางกลุ่มตระกูลหนึ่ง มีอำนาจมากๆในบ้านเมือง ตระกูลบุนนาค ตระกูลนี้เป็นตระกูลใหญ่ รับราชการมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี ก็คือต้นตระกูลชื่อว่าเจ้าพระยาบวรราชนายก สืบตระกูลกันมาจนถึงในยุครัชกาลที่ 1 ลูกหลานของเจ้าพระยาบวรราชนายกเนี่ยได้รับราชการเป็นเจ้าพระยากลาโหม ชื่อของท่านเนี่ยชื่อว่าบุนนาค นั่นแหละท่านจะเป็นต้นสกุลบุนนาค ตัวของเจ้าพระยาบุนนาคองค์นี้เนี่ยท่านมีลูกชาย2คน คนหนึ่งชื่อดิษ คนหนึ่งชื่อทัศน์ แล้วก็จะมีลูกคนอื่นๆอีกมากมายแต่2คนนี้จะสำคัญมาก ท่านดิษกับท่านทัศน์เนี่ยรับราชการตั้งแต่เรียกว่าต้นกรุงเลยมาจนถึงรัชกาลที่3สวรรคตเนี่ยตำแหน่งใหญ่มากเลยนะโดยท่านดิษเนี่ย มียศเป็นเจ้าพระยาพระคลัง พระคลังสมัยก่อนนี้ใหญ่มาก อีกคนหนึ่งคือท่านทัศน์ท่านทัศน์ได้เป็นพระยาศรีพิพัฒน์ มีอำนาจล้นเหลือในมือมาก ไม่นับขุนนางระดับกรมกองต่างๆนะที่ว่าขุนนางจากตระกูลบุนนาคเนี่ยเป็นพระน้ำเป็นพญาเป็นหลวงเป็นขุนเป็นหมื่นกันเต็มหมด เรียกได้ว่าไม่มีตระกูลไหนในบ้านเมืองเวลานั้นจะมีอำนาจเท่านี้และขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยก็ยังส่งลูกสาวเข้าไปเป็นพระสนมของพระมหากษัตริย์ด้วยนั่นทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยก็จะมีพระองค์เจ้าต่างๆที่มีคุณตาหรือมีคุณปู่ เป็นคนตระกูลบุนนาคซึ่งณตอนนี้หลายคนอาจจะมองนะว่าตระกูลบุนนาคมีอำนาจชนิดที่เรียกว่าล้นฟ้าถ้าใช้คำโบราณเขาเรียกว่าแหมมีอำนาจราชศักดิ์เหลือเกิน